เด้อ
คุณยายขายถูกมากเลยนะฮะลำไย พวงละสิบบาทนะคุณผู้ชมนะฮะพวงใหญ่ๆนะก็อุดหนุนคุณยายไปแล้วนะฮะ
จาก ค่ะ จาก ชบาแก้วฟาร์ม บ้านด่านคำ
ที่ไหนนะฮะ
อยู่บ้านด่านคำชบาค่ะชบาแก้วฟาร์ม
บ้านด่านคำ อ๋อ ก็มีขนมอีกหลายอย่างเนาะนะฮะน่าทานทุกอย่างเลยนะ
ค่ะขนมไทยหลากหลาย
อืม
อันนี้ อันนี้ขนมต้มกล้วยกวนสาคู
ครับ ครับ
อันนี้ดอกบัว
อ๋อ ดอกบัวตัดเป็นชิ้นให้เลย
ค่ะกับลูกชิ้นมีน้ำจิ้มอันนี้ก็โพดหอกกาบ
อ๋อจะได้กินง่ายเนาะ อ๋อครับ
อันนี้นอกนี้ก็เป็นขนมเปี๊ยะยำโลพายสับปะรด
อื ม
ค่ะ แล้วก็มีน้ำพริก
อ่ะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอุดหนุนคุณยายนะฮะ มีตังค์อยู่ร้อยหนึ่งคุณยาย
จ้ะ
นอกจากลำไยแล้ว ยี่สิบเนาะ
ยี่สิบบาทก็ยังอยู่แปดสิบ
อืมเอาขนมเอาขนม เอาขนมเนี่ยอ่ะอ่ะรวมรวมกันมาคุณยาย
จ้ะอ่ะอายิบเอาอย่างนี้
คุณยายหยิบไปให้เลยครับ
ก็มีเอาคนละอย่างเนาะ
อ่า
มีนมต้มดอกอัญชันกล้วยกวน
ครับ ครับ
โลเลเอาไหม
เอาเอาเอา
โลเล
อืม
สาคู ดอกบัวเอาบ่
เอาครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสิบและอีกสามสิบ
อืม ครับ อีกสามสิบก็เอาอันนี้เพิ่มก็ได้ฮะเขียวเขียวกลมๆนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สาคูเพิ่มก็ได้ ครับ
อืม
เท่าไหร่แล้วฮะ
ไหน มันมันเหลืออยู่แปดสิบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเอาสาคูเนาะ
ครับ
อ่าโอเคแปดพอด
แปด อ่า
ีมันมาจากใสเนาะเนี่ย
มาจากสกลนครครับ
โอ้อ่าแต่ก็มาหลายคน
โอ้มะละกอก็สวย
มะละกอลูกละห้าบาท
อ๋อมะละกอลูกละห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาทถ้าลูกใหญ่ก็สิบลูกเล็กก็ห้า
ครับ ครับ
มะละกอสวน
ทั้งหมดเป็น
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยพอดีนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
อะไรนะคะ
ครับ
กล้องหน้าก่อนเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าก่อน
ก็เหมือนเดิมครับ
อ้าวนี่นะฮะ
เหมือนเคยเหมือนเคย
มีอะไรพิเศษวันนี้
ถ้าไม่
กล้องหน้าก่อน
ติดหนักจริงๆ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
วันนี้ก็
ได้ถ่ายคลิปนี้หน่อยถ้ายังไม่ขึ้นไลฟ์อะ
มีอะไรพิเศษ
เมื่อวานนี้ก็ติดภารกิจแต่วันนี้ก็ไม่ติดก็มาได้นะครับ
มีอะไรวันนี้มีอะไร
หลานย่าสตอรี่ขอบคุณนะครับ
นะฮะ
ทุกท่านนะครับมามาครับมาให้กำลังใจส่งกำลังใจ
ก็จริง ๆแล้วเนี่ยท่านทนายสักกรินให้งบค่าอาหารมา 1,000 บาทเมื่อวาน
อืม
แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยมีข้าวจากฝั่งอ่าคุณพอลลี่มาแล้ว
ก็ ยังไงก็นี่แหละครับ ก็กระโดดกันกระโดดไปกระโดดมากับพี่ๆน้องๆเรา
แล้วก็มีน้ำผ่านแอชชิดมานะฮะ ก็งบ 1,000 บาทนั้นยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็เดี๋ยวจะมามารับประทานอาหารวันนี้นะฮะแล้วก็ไปเหมามาแล้วนะฮะลำไย
นะก็สมจันทร์ก็ เรา ก็ดีใจที่ได้มานะครับแม้ว่าจะเป็นแค่วันเดียวก็ดีใจเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปทำงาน
นะฮะลำไยคุณยายสองพวงนะฮะ ลูกใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ แล้วมีขนมนะฮะคุณผู้ชมนะฮะนี่นะฮะ
นะครับ นะวันนี้ก็เต็มที่อยู่ก็จะจะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้ำมาก็เลี้ยงน้ำต่อใช่ไหม
ขนมอ่านะฮะเดี๋ยวก็
อืม
ไม่รู้ว่าน้ำมาขายหรือยังนะฮะ
เออเดี๋ยวถ้าน้ำมาก็เลี้ยงน้ำต่อ
ก็ไปซื้อน้ำไปสั่งน้ำมานะฮะ
ซื้อน้ำอีก ขอบคุณพี่ทนายสักกรินนะคะ วันนี้
ก็ขอบคุณทนายสักก
เพราะว่าเมื่อวานพี่
ขอบคุณพี่ทนายสักกรินนะคะคุณทนายสักกรินนะคะเขา
มันเลี้ยงชนกันเนาะ อ่ามันเลี้ยงชนกันก็เลยต้อง
อ่ะเมื่อ
เรียกไม่ถูก
ย้ายวันนี้ด้วย
วานมาเลี้ยงชนกันเนาะนะฮะก็เลยเปลี่ยนมาเลี้ยงวันนี้แทน
เออเลี้ยงวันนี้แทนนะคะ
อืม
อ่าเสือคิดถูกแล้ว
ให้ทีมงาน
อ่ะนะครับก็ขอบคุณนะครับ
เสียคิดถูกนะคะ FC
คิดถูกแล้วนะคะที่ได้มาเลี้ยงวันนี้
มาเลี้ยงวันนี้นะคะ
พี่ทนายสักกรินค่ะ พี่ทนายสักกรินนะคะ
เราไม่มีที่นั่งเลยเนาะ
ใจด้วยนะคะ
เราจะนั่งกับอะไรอะ
นะ
ไม่เอาเสือมาด้วยในรถไม่มีเสือ
ใช่ค่ะ เพราะเพราะเมื่อวานพี่ทนายเลี้ยงหนึ่งพันบาทเลี้ยง
ไม่มีเสือเลย
นะคะ
น้ำแต่ว่าเมื่อ
นั่นนะ
กำลังใจนะคะส่งให้ลุงให้ป้านะคะนี่
วานนี้ FC ช่องแอดชิดเลี้ยงน้ำชนกัน
สวัสดีทุกคน
เราก็มา
เสือก็เลย
ค่ะ
วันนี้เราไม่ยังอยู่ก็เลย
standby กันอยู่ด้านหน้านะคะ
มาซื้อขนมด้วย
อืม
เออ มาซื้อขนมด้วยนะคะแล้วก็เลี้ยงเพื่อนๆด้วย
เดี๋ยว มาคุยกับ เอ่อช่อง
ค่ะ
ช่องใหญ่
อาจารย์อ่อนจันทร์นะฮะกระท่อมชมจันทร์สักเล็กน้อยนะฮะ
ทนายกลับหมดจังอันนี้แอดแอนก็ไม่ทราบค่ะ แอดแอนก็ไม่ทราบ
อาจารย์
ครับ
น้องแอนช่องที่มากับลุงพันธุ์ชื่อช่อง
อ่ะสวัสดีเป็นทางการครับ
ครับสวัสดี
อะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงพันธุ์ช่องที่มากับลุงพันธุ์ชื่อช่องอะไรคะ
เดินทางมาตอนไหนครับออกมา
ประมาณสักหกโมงเช้ากว่า
ลุงพันธุ์
หกโมงเช้ากว่าๆ
ยายสมอน
กี่ชั่วโมงครับมาถึงนี่
ๆน่าจะสามชั่วโมงหรือสองชั่วโมงกว่าๆอย่างเร็ว
สามชั่วโมง
พี่กิมมี่ชัยสวัสดีจ้าขอบคุณมากค่ะ
อ๋ออาจารย์อยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะ
อำเภอพิบูลมังสาหารครับ
นี่ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัด
จังหวัดอุบล ครับ
อุบลนะฮะครับ
ใช่
จังหวัดอุบล
ผม เมื่อวานไม่ได้มาเนาะ
ก็มา เมื่อวานนี้ไม่ได้มาติด
เมื่อวานไม่ได้มา
ประชุมเต็มเลยก็เลย
เมื่อวาน
วันนี้ทราบข่าวว่าลุงพลยังอยู่
อาจารย์ อาจารย์ไม่ได้มานะคะเมื่อวาน
ครับ
ก็เลยยังไงก็ต้องมา
อาจารย์
ครับ
บอกแกอยู่ว่าจะไม่ได้มา
อืม
แต่ว่าก็ในที่สุดก็ได้มา
อ่าอ่า
ก็ถือว่ามันถ้าไม่
ค่ะ
อ๋อกลับไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะ
ได้มาเนี่ยก็จะ มีความรู้สึกที่
อืมอืมอืม
เสียใจอยู่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าความรักความห่วงใยก็เหมือนเดิมแม้ว่าไม่ได้มา
ครับ ครับ
นะครับ ก็ยัง แม้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็เหมือนเดิม
ครับ
ค่อยก็เอาเจ้าก็เอามาบังค่อยเนาะ
นะ เพราะว่าเราก็ อยู่ด้วยกันมา
มันก็บ่ได้นาเจ้า
นาน
ไม่ต้องพูด
ที่เนาะ
นะครับ
เยอะ
อ๋อ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ที่กล้อง
ก็ขอบคุณน้องเสือด้วยที่อยู่กับลุงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตลอดนะครับ ก็เห็น
อ๋อ
น้องปุ๊ด้วย
ใช่
ค่ะ
ก็ดู
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวอยู่นะครับว่า
นายแกกลับแล้วมีงานเยอะมีหน้าที่อยู่ที่นายประกัน
ทุกท่านที่อยู่ก็
ค่ะ
แล้ว
อืมก็ซึ้งใจ
เอาใจช่วยค่ะ นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็
ก็
แต่
เป็น
คืออาจารย์
ว่าลุง
ที่คอมเมนต์มาเนาะ
ก็ยังยังดูเหตุการณ์ยังติดตามสถานการณ์
ดูตลอดนะครับ ดูตลอด
อืม
อืม
ดูตลอด
ดูคลิปให้กับนะพวกเราที่อยู่จำปาดงเหมือนเดิมอ๋อครับ
ดูตลอดว่าทุก เข้ามาทักลุงอยู่ตลอด
กำลังใจจากขอบคุณนะคะแอนสู้ต่อไปกำลังใจลุงป้า
อ่าอ่า
ก็
ก็คือ
เด้อ
คอมเมนต์ไปในช่องลุงอยู่
ขอบคุณมากเลย
ในช่อง
เรื่อยๆ
จ้า
ลุงอยู่เรื่อยๆ
อ่า เวลาลุงไลฟ์สด
โอ้โห
ครับมีไลน์แกผมก็ส่งกำลังใจอยู่
น่ากินมากเลยนะ
อ๋
เรื่อย
น่ากินมากเลย
อ
เรียกติดต่อกันอยู่
ลำไยเจ็บคอก็กิน
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้
อ้าว
ไปพูด
กินหนึ่งเม็ดได้ไหมเนี่ย
ถึงแกแบบเต็มๆนะ
อือหือ
เพราะว่าเราก็เข้าใจในห่วงนี้
ครับ
นะก็ระมัดระวังไปแต่พูดไปบางทีมัน
ครับ
เราถ้าคนอยู่ด้วยกับแกก็โอเค แต่เรามันอยู่ข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
นะก็มีพี่มีน้องหลายหลายคนที่เราก็ยังอยู่ด้วยกันรักกันนะส่วนส่วนเราที่เป็น FC นะ
สวัสดีจากคุณสติโอ
ครับ
ส่วนเรา FC นี่มัน
ค่ะ
มันเราก็มีพี่น้องเยอะๆนะ
ทีนะเพราะว่า
พี่น้องหลายคน
ค่ะ
ของป้าอีกเครื่อง
ก็
คนรวยนะคะ
นึงป้าก็ใช้ถ่ายคลิปนะคะ
ไม่ทราบจิตใจแต่ละคน ก็แตกต่าง
ค่ะ
ทนายสักกลินเด้อ
กันไป
คุณลุงวันนี้
ค่ะ
บางคนก็อาจจะออกไปแล้วก็มี
คืออะไร
ไหนมีอะไรที่เรากินได้
บางคนก็ไม่
ค่ะ
บ้าง
แต่ว่าส่วนเรากับลุงเนี่ย
ก็หลาย
เดี๋ยวเราดูซิ
หลายเหตุผลเนาะ
นะเรากับลุงเนี่ยมันไม่มีอะไรจะแยก เพราะเราเ
ค่ะ
เออ นี่ไงเราเจอแล้วนี่
ฉพาะตัว
ครับ
ผมกับกับลุงก็คือเราไม่สามารถที่จะไป
ขนมตุ๋ม ขอบคุณพี่ทนายจากรินนะคะ
ไปบอกว่าเราไม่ตามแล้วนะ
คุณลุงคะ
อืม
ไม่เอาแล้วนะเนี่ยไม่มี
ค่ะ
เพราะว่า
เอาขาตั้งขึ้นมา
ตั้งแต่เริ่ม
ครับ
นะเราก็อยู่ในเลเวลแบบนี้
ยืมครับ
อ่านะครับ กี่ปีแล้วนะ
คือไม่ไม่ลืมกกอกน่าจะห้าปีขึ้นแล้วล่ะเนาะ
ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะ อืมอ่าครับห้าปีกว่าเหมือนกัน
คุณแมวอายุค่ะ
อ่าก็ไปเจอน้องเสือตั้งแต่
นะครับ
คุณลุงหมุน
ยุค
ครับ
แน่นมากค่ะคุณลุง
แรก
ครับ
ค่ะ
ๆ ก็
ขาคลายนี่ออกให้หน่อยหมุนแน่นมากเลย
ก็ว่ามันมัน
คลายเออ
มันมันอะไรล่ะ มันเราเราพูดง่ายๆว่าเราก็เกิดจากจุดที่มันเป็นเหตุ
โทษทีนะคะ ระดับกล้องนี้ป้าเปียกไม่เห็นปุ่มที่จะเอาขึ้นเลยนะคะมันต่ำเกิน
ของของลุงเนาะ มันมันก็ได้ไปเจอกันที่นั่นนะก็เป็น
ต้อง
ไปเนาะ
เพื่อนกัน
เสือไม่เด้งมานาน
ค่ะ
ขากล้องมันต่ำเกินไป
แล้วทำไงคะ
แต่ส่วนคนที่เขาอาจจะออกไปก็ไม่เป็นไรก็แล้ว
อุ้ยแต่
หนู
แต่
ครับ
ก็ไม่รู้
ว่ากล้องป้า
แต่พวกเรา
เหมือนกันป้า
รูปรัวมากเลยทำไมมันไม่
ก็อยู่ของเรา
ค่ะ
นะเราก็รักของเรานี่แหละ
เพราะว่าของแอนก็เหมือนกัน FC บางคนก็บอกทำไมไม่เด้งมาเหมือนกัน
อันวันนี้มันเป็น เรื่องของจิตใจของแต่ละคน
อืม มีหลายเหตุผล
เราใช่เราไม่ว่ากัน
หลายเหตุการณ์
จับมือไปด้วยกันเด้อ
เราก็ไม่ได้ไปว่าเขา
ทุกคน
ค่ะ
นะแต่ถ้าเขาจะมาว่าเราเราก็จะบอกเขาตรงๆ ก็ไม่ต้องมาว่ากัน
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นความชอบของเราที่เราอยู่ด้วยกันมา เราเห็นใจกันเรารู้
ใช่ค่ะ
เออถูก
เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน
ป้าขออ่านคอมเมนต์จากเครื่องนี้
เกิดขึ้น
ค่ะ
นะ
คือไม่มีใครรู้เท่าเราหรอก
ค่ะ
บางทีเราก็ไม่สามารถจะไปบอกคนอื่นได้ มันอยู่
อืม
ใช่อยู่ความรู้สึกเราเนาะ
ในใจเรา ความรู้สึกเราครับ
ค่ะ
แล้วก็ความรู้สึกของ YouTube ที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
เราก็รู้ว่าทำไม
อ่านคอมเมนต์คุณไหน
เอ่อ
ทำไมเรายังอยู่
เอ่อทำไมยังอยู่ผมก็มีเหตุผลของของทุกคน
มีเรามีเหตุผล
ทำคอมเมนต์อ๋อ
ใส่
รบกวนสอบถามอาจารย์นิดหนึ่งตอนนี้อาจารย์
ครับครับ
ที่ตัวใหญ่
อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
อ่า
หกสิบห้าค่ะ
ปีนี้หกสิบสี่
มีถุงไหมมีถุงใส่ไหม
กำลังจะหกสิบห้าสิงหา
ย่างหกสิบห้า
เร็วๆนี้
สิงหาปีหน้าเป็นหกสิบห้าเต็ม
ไม่ใช่ปีหน้าปีนี้ค่ะคุณลุง
อ๋อ
ปีนี้ก็หกสิบสี่
แล้วทางผู้อ๋อ
เท่ากัน
เท่ากันเลย
เที่ยวกัน
เพื่อนกัน
เซี่ยว
เป็น
อ๋อ
กัน
เพื่อนกัน
มาจากการเป็นเพื่อนกันก่อน
กันทุกวันจ้ะ
อ๋อ
อืม ไอเกิดพร้อมกันแต่ว่าเป็นเป็นน้องผมอยู่
วันนี้ป้าเปียกไม่ได้ดูคอมเมนต์ต้อง
เขากันยาผมสิงหา
อ๋อครับ
ผมเกิดเดือนเดียวกันกับลุงพล
อ๋อ เดี๋ยวขอทักทาย
เดือน
อืม
ก่อนนะคะคุณดวงเดือนนะคะ
สิงหาเหมันลุงพลแต่ว่าคนละวัน
คุณ
ผมจะไปปลายหน่อยผมยี่ห้าสิงหานะครับ
บอกอุ้ยหลายท่านเลยเข้ามา
ก่อนหน้านี้อาจารย์ประกอบอาชีพอะไรฮะ
สุไวนาใช่ไหมคะ
เห็น เห็นอาจารย์มีความสามารถในเรื่องของการแต่งเพลงร้องเพลงเล่นดนตรีอย่างเงี้ยฮะ
คุณสุไวนา อุ้ยหลายท่านป้าเปียกขออนุญาตอ่านเริ่มตั้งแต่
จริงๆผมก็อยู่ อยู่กับการร้องเพลงอยู่กับดนตรีมาตั้งแต่หนุ่มแล้ว
ตอนนี้เลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คุณลุง
อ๋อ
ทักทาย
คุณพยาว
แต่
นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่างานที่
คุณคมตาสวัสดี
ไลค์แล้วนะคะ คุณอ้อมสวัสดี
ที่รับ
ค่ะคุณ
พี่อ้อม
ผิดชอบทุก
จัสมิ
ปานี
วันนี้ก็
นสวัสดีนะคะคุณขวัญใจ
ท่านเขาเรียกตาม
คุณเดดี้ขอบคุณมากค่ะ
จันทปา
ศาสนาคริสต์
คุณวิไลคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ก็เราเราก็เป็นคุณพ่อเป็น
จันทร์สวัสดีจ้า
ชัชนีสวัสดีค่ะ
บาทหลวง
คุณ
ใน
อ๋อ
พุทสตอรี่สวัสดีนะคะ
ในโบสถ์ประจ
คุณ
ครับครั
ำ
อำไพ
บ
นะก็เป็นพระพูดง่ายๆแล้วเป็น
สวัสดีนะคะ คุณ
อ่าอ่าถ้า
เป็น
หน้า
เปรียบเทียบ
เป็นเป็นเจ้า
มังกรฟ้าสวัสดี
คุณต้อยนะคะสวัสดี
อาวาส
ค่ะ
ค่ะคุณต้อยนะ
อ่า
คุณยาว
เปรียบ
คะ
สวัสดี
กับทาง
คุณนิ
ค่ะ
พุทธก็เป็นเจ้าอาวาส
พพงศ์สวัสดีค่ะ
คุณกรณ์
ประจำที่โบสถ์
ครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
ที่พิบูลมังสาหาร
ป้า ตอนนี้
อ๋อ
แล้วก็ดูแลใน
คุณป้าลีรัตน์นะคะ ที่ผ่านๆมาก่อนป้าเปียกต้องขออภัยถ้าไม่ได้อ่าน
ในจังหวัดอุบลแล้วก็ดูแลไปถึง
ยายบ่แบ่ง
ทุกท่าน
คุณพี่
มุกดาหาร
ให้เนาะกระเป๋า
ใส่ใจนะ
ดูแล
ขอสวัสดี
คะสวัสดีจ้า
ไปถึงบุรีรัมย์
ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าลุงกระท่อมชม
สุรินทร์ศรีสะเกษก็อันนี้ ผมก็จะเป็นเป็นผู้ดูแล
อ๋อ
กันเพราะว่า ตัวนี้มันก็มืด
ในโซนเขาเรียกว่าอาจจะเป็นอ่าโซนที่เรารับผิดชอบ
นะคะกล้องนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันมืด
ก็
ก็จะมีโบสถ์กระจัดกระจายกันอยู่
ป้า
ครับ
นะ
ก็เลย ขอให้ลุงได้ประกันตัวนะน้องเอ็นนะขอบคุณค่ะ
อยู่ที่กระสังอยู่ที่สุรินทร์อะไรอย่างนี้ก็จะมี
เราก็รอเช่นกัน
ครับ
เพื่อนๆก็
ตัวใหญ่หน่อยนะคะ อ่า
ก็อยู่กับสังคมอย่างนี้แหละครับ
เนี่ยก็ ครับครับ
คุณพี่สมัยสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่ เกิดปัญหาที่กกอกก็
คุณคำปุงสวัสดีค่ะคุณจตุพรสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีนะคะ
มันก็เป็นภาระหนึ่งของเราที่เราอยากจะไปให้กำลังใจคนคนหนึ่ง
เอ่อป้าขอทักทายแต่อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์แต่ว่าป้าเห็นทุกคอมเมนต์อยู่นะคะ
แต่ไม่ใช่แต่ ลุงช่างนะเราคิดถึงลูกคิดถึงภรรยาคิดถึง
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่แวะมาคุณกาญจนาคุณเจเค
ญาติพี่น้องเขาความห่วงใยหลายอย่าง เราเราจึงไปที่นั่น
สวัสดีนะคะ
ก็ติดตามกันไปแล้วก็ได้เป็น
อันนี้เป็น
FC กันไป
คุณเจเคน้องแอน
ครับผม
ค่ะ
ยูทูบก็เกิดขึ้นที่นั่น
อันนี้เป็นนามสกุลเขาหรือเปล่าหรือว่า
ครับ
ค่ะ
เป็นคอมเมนต์ของเขา
และได้เจอเพื่อนที่ดีทุกทุกคนก็
นามสกุลค่ะเหรออืม
ค่ะ
ก็มีความสุขหนึ่ง
นึกว่าเป็นคอมเมนต์
นะ
คุณวิลาวันสวัสดีค่ะ
ก็
อ่า
สวัสดีครับ
คุณอำไพ
มาที่ไหนอ๋อ
สวัสดีนะคะ
ในไลฟ์สด
มาไหมในไลฟ์สด
คุณป้าขอบคุณ
ก็
มาในไลฟ์
ที่มาให้กำลังใจคุณป้าค่ะคุณ
ท่านก๊อกก๊อกนิว
มาในไลฟ์
กาญจนาขอบคุณค่ะ คุณวิลาวันก็มาให้กำลังใจป้า
เมื่อวานนี้ผมเห็นเข้ามาอยู่นะ
ครับ เมื่อ
ลุง
ใช่ไหม
วานมาเมื่อวาน
จันทร์ด้วย
เออ
พี่ก็ก๊อกมา
นะคะ
วันนี้ไหมมาไหมวันนี้น่ะ
จตุพรบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์
คุณแอนสวัสดีจ้าที่รักนะคะ
ไม่มาโอเคโอเค
คุณพี นะกราบขอบพระคุณค่ะที่เมตตาลุงป้า
สลับกันมานะ
ครับ
ยังไม่
อืม
ยังมาให้กำลังใจเดินทางมาเลยขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนค่ะ อยู่
ครับ
นะคะขอบคุณมากๆทุกท่าน
กับสมอนชาแนลจ้ะ
เป็นกำลังใจให้กันและ
ครับขอบคุณนะ
โอ
กันนะ
ครับที่
เคนะคะอัปเดตนะคะ
คะ
คิดถึง
ก็มาให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ลุงจะได้ประกันตัวไหม